สวัสดีค่ะค่ะ มามื้อนี้ก็สิเอารถใหญ่สวยๆรถบ้านมาให้พี่น้องเบิ่งราคาถูกๆราคาพอฟังซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะพี่น้องค่ะก่อนนั้นสิมาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเลยเด้อค่ะค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งรถ รถสภาพดีค่ะพี่น้องค่ะสภาพดีทะเบียนก็สวยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นรถวีโก้เป็นรถวีโก้ดั้งเดิมค่ะพี่น้องเป็นรถวีโก้ รถวีโก้ตัวเปิดแคปบ่ได้ค่ะพี่น้องเปิดแคปบ่ได้ค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นรถเป็นธรรมดาเด้อค่ะเด้อบ่เป็นล้อแม็กเป็นล้อธรรมดาค่ะพี่น้องคันนี้ก็แช่ชื่อมาล้อธรรมดา ดอกยาง กับไม่ไหม้อยู่ค่ะ ดอกยางไม่ไหม้ดีๆอยู่ค่ะเฮาซื้อไปกะ บ่ได้เฮ็ดหยังยากค่ะพี่น้องใช้แต่ดอกยางนี่ก็คุ้มแล้วเฮาเบิ่ง ซุ่มล้อด้านหน้าด้านในข้างในดู แง่เข้าไปพี่น้องเบิ่งดู โอ้แห้งๆดีอยู่เลยค่ะพี่น้องบ่เยิ้มบ่แย้มหยังจักเม็ดเลยค่ะ อันนี้เป็นรถที่เปิดแคปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นวีโก้ วีโก้ปี09ค่ะพี่น้องวีโก้ปี09ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างใน ข้างในสะอาดสะอ้านดีค่ะพี่น้อง เป็นเกียร์เป็นรถกระปุกเนาะกระปุกเกียร์ค่ะเป็นกระปุกเกียร์บ่เป็นเกียร์กระปุกเกียร์กระปุกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งดูค่ะ เป็นไฟเป็นเพลงใส่ได้เลยค่ะเป็นมีแอร์มีหยังพร้อมเซ็ตซับค่ะ เซ็ตซับเรียบร้อยเลย สะอาดสะอ้านก็เป็นบล็อกกำมะหยี่คือกันค่ะพี่น้องค่ะเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะสะอาดสะอ้านดี เป็นรถไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อเป็นรถไฟฟ้า ไฟลงไฟเลี้ยวค่ะมีค่ะไฟเกียร์มีค่ะทุกแนวค่ะพี่น้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย เป็นรถมือหมุนบัดตัวนี้ ลงเด้อค่ะเด้อค่ะโทษที่ค่ะบ่เป็นรถไฟฟ้าตัวนี้เป็นรถมือหมุนเด้อค่ะเด้อค่ะโทษที่ค่ะโทษที่อันนี้เป็นรถมือหมุนค่ะรถมือหมุนค่ะพี่น้องบ่เป็นรถไฟฟ้าตัวนี้ค่ะเปิดแคปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเปิดแคปบ่ได้เขาต้องเป็นละค่ะล่มเบาะลงจังคอยสิหมุนก็ไปอยู่ข้างใน <laughs> แต่ว่าแคบข้างหลังนี่กว้างกว้างค่ะพี่น้องแคบข้างหลังกว้างดีค่ะพี่น้อง กว้างดีค่ะเป็นเพลงเป็นหยังกะสมบูรณ์แบบทุกแนวซึ่งกว้างขวางค่ะเป็นรถเกียร์กระปุกค่ะพี่น้องค่ะเกียร์กระปุกบ่เป็นรถไฟฟ้ารถมือหมุนค่ะพี่น้องรถมือหมุนค่ะเปิดแคบบ่ได้แต่ว่าสภาพนี่นิ่งๆอยู่เลยเด้อค่ะ สภาพนิ่งๆอยู่เลยค่ะเอา มาเบิ่งซุ่ม
กรึบกรึบ
ปิดกรึบเทียเดียวเท่านั้น โอ้ดอกยางแม่พี่น้องดอกยางกับยางไม่ไหมอยู่เลย ค่ะเบิ่งดูนี่ซุ่มล้อด้านหลัง แห้งดีแท้ๆค่ะเป็นล้อธรรมดาค่ะพี่น้องบ่เป็นล้อแม็กเป็นล้อธรรมดาค่ะล้อธรรมดา อันนี้ก็เจ้าสิเอิ้นอีหยังมันนี่คันซี่ตินี่อันนี้เอิ้นคันซี่ติพี่น้อง คนน้ำพองก็บ่ค่อยรู้จักปานใดเด้ เบิ่งข้างในใต้พี่น้องเบิ่งข้างในอยู่ เป็นจังใดดีบ่แห้งดีบ่ สภาพเดิมๆเลยเด้อค่ะ แม็กไรเดอร์แม็กกับมากับรถค่ะพี่น้องค่ะ เอาเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่ง แม็กกับเดิมๆมากับรถค่ะพร้อมกับรถเลยค่ะเป็นตัวถงตัวถังอีหยังนี่ค่ะบ่มีหม่องติเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่มีหม่องติเรียบร้อยทุกแนวเลยค่ะนี่
ขึ้นสนิมเล็กน้อย
ค่ะ ขึ้นสนิมก็ขึ้นสนิมตรงนี้ก็ขายตามสภาพเนาะหน่อยๆแต่ถ้าบ่สังเกตก็สิบ่ค่อยเห็นแต่มันเป็นรถมือสองเนาะค่ะเนาะเป็นรถมือสองบ่เป็นรถมือใหม่บ่เป็นรถมือแรกค่ะพี่น้อง เขาก็สิขายตามสภาพป๊าดปิดเลยคือปิดง่ายแท้ ปิดง่ายขนาดเลยค่ะ เบื้องด้านหลังเบื้องด้านหลังตอนนี้ก็สิมีตำหนิแน่นิดหน่อยค่ะนี่มีตำหนิแน่นิดหน่อยเป็นวีโก้นะค่ะนะมีตำหนิแน่นิดหน่อยตัวนี้ มีเหลี่ยมมีหยังความโอนเซ็ตซับเรียบร้อยทุกขั้นเลยค่ะ อันนี้ก็สิมีตำหนิแน่นิดหน่อยธรรมดาเนาะค่ะเนาะไฟลงไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังออกเบิดค่ะพี่น้องค่ะออกเบิดใส่การได้เลยค่ะ ตัวนี้บัด ซุ้มล้อด้านหลัง แห้งๆดีค่ะ เป็นจังใด งามบ่
งาม
งามๆอยู่เลยเด้อค่ะงามๆแห้งๆอยู่เลยดอกยางกันนิ่งๆอยู่เลยมันซื้อไปก็
งาม
ใส่จนล่าจังค่อยสิได้เปลี่ยนค่ะดอกยางมันเพราะว่ายางมันยางใหม่ๆอยู่มันใส่ให้ยางใหม่ๆอยู่ เป็นรถมือหมุน หมุนง่ายค่ะพี่น้องค่ะหมุนง่าย หมุนง่าย เป็นเกะรถค่ะต้องสิมีเอกสารพร้อมเด้อค่ะเด้อเอกสารพร้อมโอนมีเล่มมีหยังเสร็จสับเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ มีเล่มมีหยังเรียบร้อยเลยค่ะ สะอาดสะอ้านดีขังไล่กันสะอาดค่ะพี่น้อง ไทยพี่น้องเขาเบิ่ง พวงมาลัย พวงมาลัยก็สวยค่ะพี่น้องค่ะ สวยงาม กระจกก็ดีๆอยู่ ดอกยางนิ่งๆอยู่เลยเด้อค่ะ ข้างในซุ้มล้อข้างใน ถ้าสนใจจังใดก็สอบถามเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวคนน้ำพองสิให้เบอร์โทรเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะ 083-343-9795 ค่ะสนใจจังใดกับเบอร์โทรเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าคลิปเด้อค่ะเด้อค่ะตัวนี้อยู่ราคา หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 145,000ค่ะตัวนี้ค่ะ145,000พร้อมใส่งานได้เลยค่ะพี่น้องเราสามารถต่อรองกับเจ้าของรถเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นเบาง่ายง่ายค่ะต่อรองกับเจ้าของเพิ่นได้สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบคุณค่ะ